โดยศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีการรายงานถึงสถานการณ์ชายแดนล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าเกิดการสู้รบระหว่างฐานเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่อต้านรัฐบาลในฝั่งชายแดนตรงข้ามกับตำบลปางหมูและตำบลบอกจำแป อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งฐานเมียนมาค่ะได้มีการปฏิบัติการทางอากาศในการโจมตีแต่ไม่ได้มีการลุกล้ำอธิปไตยไทยซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้กลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมามีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์มีการหนีภัยข้ามแดนเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบริเวณแนวชายแดนบ้านในสอยหมู่ที่สี่ตำบลปางหมูจำนวนทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยนำโดยหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนได้เข้าให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นตามหลักมนุษยธรรมพร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการจัดระเบียบผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่เข้ามาอาศัยอยู่ใหม่ทั้งหมดพร้อมกับมีการจัดสร้างที่พักอาศัยเป็นการชั่วคราวระบบสาธารณูปโภครวมถึงระบบสุขาภิบาลเพื่อเป็นการรองรับต่อไปส่วนสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่ตรงข้ามกับอำเภอแม่เสรียงและอำเภอขุนยวมนั้นยังไม่มีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาเดินทางเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดยังคงมีผู้หลบหนีภัยความไม่สงบมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทั้งสี่แห่งรวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนด้วยกันค่ะ